นี่มากินก๊วยเตี๋ยวไก่นะคะบุฟเฟ่ ฝั่งนี้จะเป็นไก่หมดเลย เลือกเส้นแล้วก็กระเทียมเจียวก็คลุกได้เองนะคะ แล้วก็จะมีพวก นี่เนื้อน่องเนื้ออก สามารถคีบได้เลย อันนี้จะเป็นข้อ สองอย่างนี้ไม่เหมือนกันเหรอคะ ข้อ
อันนี้คอ
อ๋อคอค่ะอ๋อ
อันนี้ข้อ
อันนี้เหรอคะ
อันนี้กระดูกอ่อน
อ๋อกระดูกอ่อนเออดีเนาะมีกระดูกอ่อนด้วยนะคะ มีทุกส่วนของไก่เลยนะ นี่ก็น่าจะเป็นตับนะคะ อุ่นร้อนๆเลยนะอันนี้เลือดนะแล้วก็มีมะระให้ด้วยนะคะเจอที่วางแล้วนะคะ แล้วก็มีอันนี้ด้วย หัวไชเท้า มะระ เราก็แบบไส้ใส่มาเลยนะคะแล้วก็จะเป็นน้ำซุปหม้อสุดท้ายนะคะ นี่นะคะน้ำซุปแบบคล้ายๆตุ๋นยาจีนเลยนะ นี่นะคะจุกๆเติมได้อีกใช่ไหมคะ ใส่ผักลงไป
แล้วไอ
อืม
แม่เราไอสีเขียว
ขอลองชิมดูก่อนนะคะ
ถ่ายแม่ก่อน
กระดูกอ่อนก็กรอบ
ถ่ายปลาบ้างนะ ป๊าป๊า นี่คือน้ำของผิงอันกับต้าหนิงนะคะ นี่เราเอง
แม่สั่งเส้นวุ้นเส้นค่ะ
ปลานี่ขอถ่ายใหม่นะตะกี้หนูไปโดนสโล ก็เลยทุกอย่างก็เลยสโลไปหมดเลย นี่น้องผิงอันหันมาหน่อยค่ะ กินอะไรคะ ไหน
มันเหมือน
กินอะไรอ้าปากสิ
มันสายสี่
โอ้โหกินอะไรคะ
ใช่
กินกับ
มีเห็ดด้วยนะเห็ดหอมอยู่ในหัวไชเท้าอ่ะ
กินไก่เหรอ น้องเฮียนกินไก่นะคะ น้องผิงอันกับพี่ต้าหนิงนะคะ นี่นะคะกับพี่ต้าหนิงนะคะนี่ ถ่ายป้าบ้าง
มันมีแค่นี้ค่ะ
ถ่ายดูซิป๊าป๊ากินอะไรกันบ้าง ป๊าป๊าที่ป๊าป๊ากินเข้าไปสีเหลืองๆคืออะไรคะ
มันมีอยู่ร้านหนึ่งจำได้ไหมที่ต้าหนิงเปิดประตูมาหามาม่าป๊าป๊า
มะระลูก
มาล้าเหรอ
มะระครับ
เราจะไปเททิ้งเหรอ
นี่นะคะ นี่น้ำเขียวค่ะ
อ๋อเขาดื่มกัน
นี่นะคะคือน้ำเขียวนี่มองออกอร่อยไหม
เนี่ยใส่กระสอบ
นี่คือวิวอมันนากา ก็จะมีหลายอย่างทำจากอะไรคะ
น่าจะเป็นไม้ไผ่นะคะ
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะ
เห็นไหมคะน้องๆ นี่ค่ะ มันไม่แข็งแรง มันแตกน้องๆมันเป็นได้ยังไงก็ไม่รู้อะค่ะ
กินน่องไก่หมดไปหนึ่งน่องแล้วค่ะ แต่ยังไม่ได้เบิ้ลจานที่สองนะคะ
มาบอกว่า จะยังไม่ได้เบิ้ลชามที่สองแต่พอมาม่าเบิ้ลชามที่สองนะคะจะใส่พริกแล้วค่ะ
อืม เสียงกล้อง
นี่นะคะป๊าป๊
เผ็ดนะสั่งพริกมา
เอาเหรอ
าเบิ้ลชามที่สองแล้วเหรอคะ
ใส่ช้อนเลยใส่ช้อนเลย แบบฟัง
ดูสิคะ
ขอสักคำ
ดูปากพ่อสิคะดูปากป๊าป๊าสิคะ
<laughs> เป็นยังไง
แดงแป๋เลยค่ะ อย่างกับตัวสล็อตเลย
เฮ้ยสล็อตเลยเหรอลูก
ป๊าเบิ้ลชามที่สองเป็นอะไร
ปลาหมึกหมดโต๊ะเหมือนกันเนาะ
ไม่หมดเลย
คะ เหมือนเดิมเหรอ
บะหมี่แห้งค่ะ
ทำเป็นแห้ง
อ๋อนะคะแต่กำลังกินชามที่หนึ่ง
อือหือ
ส่วนป๊าป๊ากินเร็วมากเลยค่ะไปเบิ้ลไปชามที่สองเลยนะคะ กินน้ำดีกว่าแอบกินน้ำ
อาปาก
เนี่ย
เป็นไงลูก อร่อยไหมจ๊ะ
อร่อยมากเลยค่ะนี่นะคะคนป้อนนะคะ อะไร
นมข้นไง
มัชเมลโล่อ่ะอยากใส่แค่มัชเมลโล่อ่ะ
นี่ เป็นไรอ่ะลูก
จริงอ่ะแต่หนูแค่ใกล้หนูอยากแค่
ให้พี่เขาแต่งให้ พี่เขาจะกินอะไร พี่เขาจะกินมัชเมลโล่ ค่ะให้น้องเลยค่ะจ่ายตังค์ยังลูก ถือตรงๆ ขอบคุณค่ะ
เอาไปหยอดดีกว่า
ใส่เฉพาะสอง
เอาไปหยอดกระปุกออมสิน
พี่งานกินไหมคะ
จะได้เต็มเต็ม
อ่ะ อื้อหือ
สตรอเบอรี่โยเกิร์ต ชอบมัชเมลโล่เขาอ่ะ
ใส่กระเป๋าไว้
แม่หนูฝากไว้กับแม่ก่อนเพราะหนูไม่มีกระเป๋า
เออ
นี่เมา แล้วเดี๋ยวหนูค่อยเอาไปหยอดกระปุกออมสินที่บ้าน
โอเค
เจอ ไป โอ้ย
อ่ะแม่ป้อน น้องคำหนึ่งก่อน เต็มปากเต็มคำเลยนะคะ
หนูจะกินอ่ะ
เอามัชเมลโล่ค่ะ กินเร็วๆอย่างนี้กินไอติมกินช้าละลายหมดนะคะเด็กๆ
อาจารย์
อร่อย
แอนข้าวกินข้าว
เป็นไงคะ <laughs> ไม่พูดไม่จานะคะอ้ำอึ้งอ้ำอึ้งอ้ำอึ้ง
เย็นปัด
เย็นฟัน งั้นเป็นยังไงเย็นฟันไหม
ไม่
ไม่ เฮ้ยแขนเราเอาแขนไปเกาะเกี่ยวกันทำไมลูกไม่ถนัดหรือเปล่า
มัชเมลโล่มัชเมลโล่มัชเมลโล่มัช
อร่อยมากค่ะนี่ชามที่2นะคะบรรยากาศร้านก็ดีนะคะลองดูริมคลองนะคะเพื่อนๆ พิกัดพุทธมณฑลสาย1นะคะ
นี่นะคะดูสิคะว่ากินอะไรอยู่กินไอศกรีมโยเกิร์ตสตรอเบอรี่ครับ